ครับสวัสดีครับตอนบ่ายๆนะครับบ่ายสองบ่ายสามนะครับเนาะทางช่อง ยิ้มแล้วรวยได้มาหอปูตาหอปูชีปะขาวครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อครับจะมาตามเจวันเบิ่งครับว่าครับเพราะว่า เจวันเพิ่นได้เลขตัวใดครับเพิ่นมักเลขตัวใด อ่าปู่กระซิบบอกเพิ่นตัวใดครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่อง ยิ้มแล้วรวยครับ สวัสดีครับ
ลืมกลับสองเก้า
ครับผม
อย่าลืมกลับสองเก้าสองเก้าคือคือกลับสองเก้าคือเป็นเก้าสองถืออยู่แม่
ก็นั่นจ้ะเรื่องว่าซั่น
เพราะว่าปูว่าอย่าลืมกลับสองเก้าเด้
ท่าน เอาเอาเอาให้มันท่านปู่เอามันท่านหมู่ปู่
สองเก้าก็ต้องนี่ละนี่ละถือแล้วปูว่าอย่าลืม
เออ
พร้อมกับเจ็ดเก้า
กลับสองเก้าต้องเป็นเก้าสองนะมหาเฮง
เออนั่นแหละ
แม่ครูซื้อถูกแล้ว
สงสัยหกสองเหมือโอ้หกสองก็ยังมี
เดี๋ยวให้เรายกให้
ยังอยู่ครับ
อีกเยอะ โอ้ยความฝันเจ้าของ
เออ
โอ
บ่เอาดอก้เอาตามปัญหาปู่นี่ล่ะ
ค่ะแม่ครู แม่ครูดึงมาแล้วค่ะ
อย่าลืมกลับสองเก้าเป็นเก้าสองสันนิษฐาน
ได้แล้วได้แล้วหกสองได้แล้ว เก้าสองเนี่ยเก้าสองกับ เจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดเก้า
เก้าสองนี่ก็คือ
ปู่บอกว่าฝันหกสองแม่นแล้วแต่ว่าอย่าลืมกลับสองเก้าเด้อผู้ใดซื้อหกสองอย่าลืมกลับสองเก้าเนาะ
กลับสองเก้าเป็นเก้าสองค่ะ
โอ
แม่
้
ถือต้องว่าไหม
มา
วิเคราะห์ดีๆเด้อครับเด้อวิเคราะห์ดี
ถือต้องว่า เพิ่นเออเพิ่นเอารางวัลที่หนึ่งมาส่งมาสั่นเพิ่นว่า
ๆอืมอย่าลืมกลับ <laughs> โอ้ยภาวะไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแอด
เอาหนึ่งแดงให้เจ้า
เอา
มินก็
ภาวะไปอีกแล้วว่าติ
จับ หัวแต่อันจับ
เข้าใจโอ้
เออหัวแต่เข้าใจ
จี
เพราะแต่เริ่มเข้าใจมันบ่หมายเฮียงแต่ว่าก็เอาเอากันไว้สองเก่าทางใดล่ะบาด
ครับผม
ค่ะ
เออสองเก่านะคะ
อืม
อ่าสองเก้า
นี่แหละเอา กันไว้สองเก้าและเก้าสองเพราะว่าเจ็ดเก้าและเก้าเจ็ดมันคู่ซื้อไว้แล้วเพราะว่ามันมีผู้
ค่ะ
ฝันเกี่ยวน้ำเอียก
อื
ตอนที่ปู่บอกเก้าเจ็ดแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นฝันได้เจ็ดเก้านะคะ
ม ค่ะ
เจ็ดเก้ากับห้าเจ็ดผู้เพิ่นฝันนี่เพิ่นโทรมารายงานให้ฟัง
อืม ค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ
จ้าเก็บหน้าจอเอาไว้นะคะ
นี่เด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
มันหมานเด้อ
อย่าลืมเด้อครับเด้อตีปริศนาให้มันออกนะครับเนาะ
โศกโศกมันหมานลำลำรวยๆสู้ผู้สู้คน
เออ
เออตีปริศนาให้มันออกนะครับเนาะ
อืม
ท่านซื้อหกสองอย่าลืมกลับสองเก่าเด้อปูว่า
อืม
เอาความหมายปูฟังคักๆคำว่าหกสองอย่าลืมกลับสองเก้าเพราะว่าตัวสองเก้ามันกลับมันก็ต้องเป็นเก้าสอง
อืม ครับผม อืม โอ้โอ้โห
เพราะว่าหกสองแม่นบ่ล่ะหกสองเก้าสองก็เป็นไปได้เพราะว่า
ครับผมครับผม
มันอวยหัวหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อื
<laughs> นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเพราะว่าปัญส่วนมากสิสิออกปัญหาปู
ม ครับผม
คือละว่าแม่สมพร ลูกศิษย์สามลูกคันแปลบ่ได้พ่อสิตีให้เด้อ
อืม
อันสามอันสามลูกอันเป็นเท่ากับเก้าศูนย์แล้วว่ามันออกเก้าศูนย์
ครับผม
นั่นล่ะเราไปเปียแปลงอะไรอย่าไปแปลงใส่ลูกศิษย์สามลูก
อืม เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสามสิบ
อืม
แล้วบวกกันได้เก้าศูนย์แล้วอ่ะ
ครับผม
อันนี้เราจังไรเราจะไปบวกเลขหกหกสองไปอันอย่าลืมกลับสองเก่าเด้อแล้วว่ะ
ปากมาเนาะเนาะ
เนาะครับเนาะ
เออนะพิจารณาเบิ่งเด้อเอาพิจารณาดูพิจารณา
เออเดี๋ยวครู่มากแล้วให้สักไม่คู่
ครับ
ดู
พักผ่อนสักครู่กัน
ครับผม
อ่า
พักผ่อนสัก
คร
พอดีมี
ครู่
ับ
มีแผงลอตเตอรี่มาพอดี
โอ้ยพอดีมาแต่ธุระพอดี
ค่ะ อ่า
มาเลยมาเลยเฮงเฮง
เอาค่ะค่ะเฮงเฮงเฮง
เฮงเฮง
เด้อครับ
โอ
ป้าโท
น่านโทษมาโทษมา
้
ปัด
แล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
เออปูว่าในมหาเฮง
เออ ผู้ว่าผู้ชาย
ผู้ชาย
อ่าสิเอารางวัลที่หนึ่งมาส่ง
ต้องต้องผู้ชายพร้อมบ่
ต้องผู้ชายครับผมเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนเจ้าขี่ยังมา
โอ้ เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม
โอ้
โอ้ถูกสโลกแล้วพี่น้องเอ้ย
ย ขี่มอไซค์
เออถูกสโลกนะครับเนาะ
อ่ะปูว่าเลยค่ะ
เออ
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าเอารางวัลที่หนึ่งมาส่งแล้วครับว่าซั่น
อันนี้ อ๋อแล้วว่าที่หนึ่งปูบอกว่าให้เอาศูนย์ไว้ไทย
ครับ
ครับผม
ศูนย์ศูนย์ไว้ท้ายเจวัน
เนาะครับเนาะ
เก้าสี่ศูนย์นี่แล้วครับเนี่ย
เออพี่น้องเอ้ย
อ่าดูในแผงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวส่องแผงก่อน
สองแผงสองแผง
มีตัวไหนมั่งเจวัน
ศูนย์อยู่ไทย
ศูนย์อยู่ท้าย
เก้าสี่ศูนย์
ปูว่านี่เด้ปูว่าตัวนี้เด้เนาะ
มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยคนห้องมาแตะทางเขา
<chuckles>
โอ้ดอกมันจะสร้างเขา
เอารางวัลที่หนึ่งมาส่งครับมาซะเด้อ
อ่ารางวัลที่หนึ่งมาส่งนะครับ
เก้าสี่ศูนย์เดี๋ยว
อืม
อ่า
เดี๋ยว
นั่น
ข้าวออกก่อน
นั่นนั่น
เพิ่นเพิ่นว่าเอารางวัลที่หนึ่งมาส่งแล้วเนาะโอ
ครับผมรางวัล้ใหญ่คือศูนย์อยู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์อยู่ท้ายได้เจวันเด้อ
เพิ่นว่าจังซั่นครับผม
ศูนย์อยู่ไทยค่ะ
นั่น
อืม
มาแห่งนี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
บ้านบ้านเลื่อนไทย
เออ
อืม
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
แม่นบ่ค่ะ
อืมครับผม
ที่เพิ่นสั่งกูว่าก่อนเพิ่นจะไปบ่
อ๋อ เพิ่น แม่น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 เจ้าของบ้านเรือนไทย
เออ เจ้าของเก่าเจ้าของเก่าแก่เพิ่น
อืมเจ้าของเก่าเพิ่นให้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพิ่นอาศัยอยู่นำไม้นำไหล
อืม
เนาะครับเนาะ
อืม
ก็มาพอดีเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ค่ะ
อย่าพลาดอย่าพลาดพี่น้องเอ้ย
อย่าพลาดค่ะ
ให้ว่าเจ้าที่เนาะ
ศูนย์อยู่ไทย
เรา
ครับเนาะ เจ้าที่
เราก็ต้องให้ยิบอยู่ในหัวพร้อมนี่สิไป
เออ
อืม
ยืนชื่ออยู่หน้าประตูบ่ได้เด้เจวัน
<laughs>
ต้องให้เราห้องเขามาเราห้องอีหลีเราบอกรางวัลที่หนึ่งมาส่งแล้วครับ
อืม
<chuckles>
กับอันนี้ยังก็ไขปริศนาปูบ่ค่ะ
ครับผม
อ่า
ปูว่าเลยก็ค่ะ
อืม
ไอเลขกัน
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
ที่มาของสี่เจ็ดเก้า
อืม
อา
มาแต่ไส
อืม
ก็คือมือนั่นเนาะค่ะนกเกียบถวายต้นเงิน
หือ
พอสิดึงให้ เดี๋ยวหาก่อนว่าซั่นเพิ่นได้ดึงใบร้อยใบนั้นขึ้นมายกขึ้นมาให้ว่าน่ะ
อืม
ครับ
ไปเบิ่ง
ครับผม
อืม
เลขท้ายก็สิมีเจ็ดสี่เจ็ดเก้า
โอ้เจวัน
อาเงิน
วัดไปได้มาทั้งสี่โตเลยค่ะ
เงินใบร้อยใบนั้นเนาะครับเนาะ
แม่น
เจวันก็หยิบมาแล้วเจ็ดสี่เจ็ดเก้านะเจวันเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
อืม อันนี้ก็ได้มาแล้วคือกันเด้อค่ะ บ้านเรือนไทยเห็นบ่
ครับ
เออเก้าสี่ศูนย์โอ
เก้าสี่ศูนย์นี่ค่ะ
โอ้้เจ๊วันก็อักเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้
เก้าสี่
อันนี้ก็เก้าสี่อันนี้ก็เก้า
เออเก้า
อันนี้
สี่ศูนย์
ค่ะ คือมาตรงกับ
โอ้หลายตัว
โอ
เพิ่นเนาะ
ตัวนี้หลา
้
ค่ะ
ยใบหลายใบอยู่
โอ้
ค่ะ อันนี้ก็สามไปสี่ใบ
โอ
แปดล้าน้ สิบแปดล้าน
อะ
โอ
จัดแล้วครับจัด
้
บาดนี้
แล้วเก้าที่ไปที่มาของเจ็ดเก้านาะครับเนาะ
ที่มาของเงินบัดนี้
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ไปจัดมาหลายแล้วค่ะ แล้วได้ตรงตามที่ปู่บอกก็คือ
อืม
สี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้านี่ค่ะ
สี่ เออแม่น
อันนี้สี่ตัวเลยเจ็ดสี่เจ็ดเก้า
โอ้สี่ตัว สี่ตัวก็ได้มา
เงินใบร้อย แมนค่ะ
หมายถึงว่าในใบเงินไทยมัน เจ็ดสี่เจ็ดเก้า
แมน
เลยโอ
ค่ะแมนในโทรศัพท์มันถ่ายไว้อยู่
้ อื
อืม
ม
นี่ครับ
อ่า
เจ็ดสี่เจ็ดเก้า
งวดงวดที่แล้ว
อืม
ครับ
เข้าเดะเนาะ
ค่ะ
เจ๊วันเนาะ
งวดที่แล้วอันปูดึงใบพันอยู่ต้น
ครับผม
อืม
ของวันเจ็ดสองห้าเก้า
ห้าเก้า แม่น
เลขท้ายออกสองเก้าห้า
อืม
ครับผม
รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสองค่ะ
อา
อืม
อ่า
โอ้ มีครบครันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะแมนค่ะ
ครับ
งวดนี้ เจ็ดสี่
เออ
แมนค่ะงวดนี้เจ็ดสี่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า อืม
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 หาหยิบไว้เด้อพี่น้องเด้อ
พิจารณาเบิ่ง
หาหยิบไว้เด้อ
เจ็ด
อืม
สี่ไม่ได้ออกตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
เออ
ตัวทั้งหน้า
อืม แล้วก็ให้มามื้อเช้านี้มาให้สด
เจ็ดเก้า
ๆ ร้อน ๆ
เพิ่นให้มา
ศูนย์หลักหน่วย
แต่ว่าก็มักเจ็ดเก้าเ
รางวัลใหญ่
อืม
พราะว่าปูขึ้นไปถามปูมื้อนั้นปูเลยว่า
ครับผม
อันปูเพิ่นถวายชุดเนาะค่ะเนาะอยู่เมืองนอก
อืม
ปูเลยบอกว่าพญานาคเฒ่า
ครับผม
ก็อยากมาซั่นก็จะแม่นอยากบอกเนาะเลขว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
อืม
พญานาคก็เฒ่าเฒ่าพุ่นน่ะวันได้ถามปู่พญานาคมีจักองค์น่ะพญานาคอะเจ็ดเศียร
อืม
มีสององค์แต่ว่ามีเกศแค่องค์เดียว
อืม
แต่ว่าพญานาคก็เฒ่าอยากมาเฝ้าหน้าหอพ่อ
ครับผม
อืม
หน้าหอพ่อก็คือเลขเก้าเก้าแปด
อา
พญานาคก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วนะคะมันก็เลยตีเจ็ดเก้าปู่ให้ห้าเก้าแปดเนาะมันก็เลยตี
อืม
เออ รอคิวรอคิว
เจ็ดเก้าแปดแม่นรอคิวเจ็ดเก้านี่มักอยู่แล้วค่ะนี่ห้าเจ็ดเก้ามันก็ได้มาค่ะ
รอคิวความรวยบ่มหาเฮง
โอ
ห้าเจ็ดเก้ามันมักอยู่แล้วได้หลายใบพร้อม
้ เออได้ยินปู่เว้าอยู่
ค่ะห้าเจ็ดเก้านี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
เพราะว่า มาแต่หลายมื้อแล้ว
มื้อเช้าได้ยินเว้าอยู่ว่า ก่อนสิฮอด เก้าสิบแปด
ก็คือเจ็ดสิบเก้า
มันก็ต้องเก้าสิบเจ็ด
ก็เจ็ดสิบเก้า
เอ
เนาะ เออ เก้า
อ นี่
เก้าสิบเจ็ดแม่นแม่นครับ
อันมันเขียนได้อยู่ค่ะมือนั้นปูว่าคิว้ที่ห้า
โอ
อืม
ก่อนจะถึงเก้าสิบแปด
ครับผม
อืม
มันก็ต้องเป็นเก้าสิบเจ็ด
อา
อืม
ว่าก็เลยเขียนใส่สมุดนั้นไว้ก่อนจะ
<laughs> โอ้
อืม
ถึงเก้าสิบแปดก็ต้องเป็นเก้าสิบเจ็ด
นะคะเก้าสิบเจ็ดเออ
ก็เลยเขียนคิวที่ห้า
อื
หยิบมาแล้วเก้า
แล้วก็
ม
สิบเจ็ด
เก้าเจ็ด
เออ
แล้วก็ซื้อกลับไว้พร้อมค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เออ ส่วนใหญ่ก็เจ็ดเก้า อันนี้ก็เก้าเจ็ด
แม่นค่ะ
เออ อ้อยต้อยเลยพี่น้องเด้อ
อื
มีแต่ตัวเดียวอ้อยต้อย
ม
หอบจนล้นมือพี่น้องเอ
เลยครับนั่น ครับนี่ที่ไปที่มาขอ้
ค่ะ
ย
งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเนาะ
ต่องวดค่ะต่องวด
บ่ได้แท้
ครับ
พี่ละค่ะรางวัลที่หนึ่งอยู่พี่แล้ว
อือฮึ
<laughs>
อา จัดไปครับ
ปูว่ารางวัลที่หนึ่ง
อา
ต้องศูนย์อยู่ท้ายมาค่ะ
อ่า ศูนย์อยู่ท้ายนี่
ครับผม
ศูนย์อยู่ท้าย
แต่อันนี้เป็นอย่าลืมนะคะวันนั้นน่ะดึงใบลอยมาระวางสิ
ค่ะ อา
เลขท้ายสองตัวว่าสันเป็นว่าเอ้าว่าสันเนี่ยเอ้าคือร้อยบอกว่าสันปูว่าเจ็ดเก้าว่าสัน
อ้าว อืม เออ
มือนั่นเด้มือเอาเงินน่ะ
อืม
ของนกเจี๊ยบขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
เลขท้ายสองตัวเพิ่นว่าเด้เจ็ดเก้าเนาะ
อืม
อืม
มันก็เลยจัดตั้งแต่ต้นงวดละค่ะ
เออ
แล้วก็นี่ก่อนที่ปูสิเว้านี่คือวันแปลวมาแล้ว
ครับผม
อืม
เพราะว่ามือนั้นแต่ต่องวดก็คือมือที่ปูว่านั่นล่ะว่า
ครับ
พญานาคเฒ่า
อืม
เฒ่าก็เป็นเก้าอยู่แล้วค่ะพญานาคก็มีเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
แม่น
เจ็ดมีแค่องค์เดียว
อืม
เจ็ดองค์หนึ่งแต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่คือว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ก็คือเก่าล่ะเลขก็เลขโตเก่าหั่นล่ะพ่อก็ให้ไปแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม ใช่
อืม
ก็คือเลขใบเงินนี่บ่ สิได้พี่น้อง เอฟ ซี
ใบเงินเพราะว่าพ่อให้ไปแล้วแหม
อืม เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเด้อค่ะเด้อ
จำได้บ่คือจั่ง มื้อนั้นปู่ดึงดึงอันใบเงินออกมาให้วันก็บ่ว่าพ่อบอกไปแล้วเดะล่ะพ่อบอกแต่ต่องวดมันถูกแล้วว่าซั่นแต่เราก็บ่สนใจเงินใบนั้นเนาะ
อืม อืมค่ะ จ้ะ
ก็เพิ่นก็ให้แต่ต่องวดไปแล้วคือกันอันนี้
อืม
ครับ
ก็ตั้งแต่ต่องวดเลยเดะนี่ค่ะ
อืม
ครับผม
นี่ล่ะตามันมักก็มักอยู่แล้วเลขตัวนี้
อืม
เลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
แล้วเจ๊วันฝันจั่งใดอีกบ่ ฝัน
ฝันก็มีการ
เล่าเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ย้ำให้ฟังดูครับ
อืม
อันฝันแต่ต่องวดนี่คืออั่นเห็นเลขหนึ่งหกหกหนึ่งนี่ล่ะค่ะ
โอ
ค่ะมันก็จัดมาคือกันหนึ่งหกหกหนึ่ง
้ โอ้เห็น
อืม
เห็นเลยเนาะ
ค่ะเพิ่นกำลังเอาตัวเลขอิหยังกำลังเรียงกันอยู่เว้ากันโซกันนี่ล่ะว่าจะให้ตัวใดนะ
อืม
ได้ยินแต่เสียงแต่ว่าก็บ่ทันได้แบบว่ามาเขียนใส่มืออิหยังให้คืองวดว่างหั้นเพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้ขอปู่เนาะค่ะเนาะก็ท่าท่าก่อนเพราะว่างวดว่างหั้นมันก็ไปอธิษฐานขอเพิ่นให้ได้เฮ็ดต้นกฐิน
ครับผม ถ้า ครับผม
ถ้าได้เฮ็ดบุญปู่ก็ว่าสิได้อยู่ดอกลูกจั่งซี้นะ
อืม
รับประกันเนาะหั้นเนาะเอาคอประกันเด้ว่าหั้นน่ะ
<laughs> เออ
อืม
อืมครับ
งวด
ว่า
งวดนี้
ว่างั้น
เออ
บัดนี้เอา
วันนี้ประกัน
เออ
บ้านแม่ครัวประกันค่ะ
บ้านบัดนี้
<laughs>
อืม
<laughs> อันเลขค่ะแม่นห้าเจ็ดศูนย์นี่ล่ะประกัน
เอาบ้านเป็นประกัน เออ
คันบ่ออกนี่เอาบ้านหลังนี้
อืม
เออ
ประกันแต่ว่าหันแม่นบ่ถูกพ่อสิย้ายไปอยู่หลังที่สองห้าเจ็ดสอง
อืม ห้าเจ็ดสอง
อืม
นี่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
<laughs> วันนี้จากกันเนาะค่ะเนาะ
เออ
ห้าเจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดสอง
เพราะว่า
ค่ะ
ก็อยู่บริเวณเดียวกันเนาะ
แม่นค่ะ
เออ
ครับเนาะ
เจ็ดสองมันก็เอาไว้คือเก่าค่ะ
อืม
เพราะว่าเลขมาบนงวดเนาะค่ะบ่แน่อาจมาล่างก็ได้เพราะว่า
อืม
อืม
งวดนี้จั่งใดก็มีเจ็ดค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม เจ็บมาหลายงวดแล้วเด้
เจ็ดเจ็ด
แม่น
มหาเฮง
เจ็ดมาตลอด
ผู้ใดซื้อเลขติดเจ็ดถูกค่ะงวดนี้
อืม
ได้กิน
<laughs>
อืม
แท้เนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นได้กินค่ะซื้อเลข
อืม
ติดเจ็ดได้กินเจ็ดอันนี้ก็ถามเสี่ยจวนอยู่งวดเนาะค่ะก็ถามเสี่ยจวนคือกันของเสี่ยจวนว่ามาเจ็ดเนาะแต่ว่ามาสองว่าซั่นพอสุดท้ายเอ้าสองสิยากจังเอาสองเจ็ดใส่ตัวดอก
เอ
อืม
นำโลดแล้วค่ะ
อ
อ
ก็ตรงความ
เฮ้ย
ืม
ฝันแม่ครูกับตรงความฝันมันพอดีเนาะฝันได้
ก็บ่ได้ฮ้องจนเสียงหลงล่ะติ
อืม
ค่ะเพราะว่าเพิ่น
แต่
อืม
เขียนใส่มือให้สองเจ็ดแล้วก็กระซิบใส่หูบอกว่าให้ไปหาซื้อเอาเลขสิออกตัวนี้เนาะเพิ่นสิออกตัวนี้แต่งวดนี้ก็ต้องขอปู่เพิ่นก่อน
อืม อืม
แต่ว่าที่ซื้อไว้ก็คือเสียงกระซิบเบาๆของปู่ก็
เออ
ครับผม
คือ
เจ็ด
สิบหก
สิบหกเหรอ เออ แม่น ๆ แอดก็ได้ยินอยู่เสียงเบา
กับกับใบเงิน กับใบเงินก็คือเจ็ดสี่เจ็ดเก้า
อืม
ๆ อา
ครับผม
ที่วันมักก็คือสิบหกกับเจ็ดเก้า
เออมัก
อืม
ค่ะที่ซื้อไว้กับเก้าห้าล่ะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าฝันนั่น พากันขี่รถคันนั้นปิกอัพคันนั้นเนาะค่ะสองสองห้าเก้าทีมงานเรานี่อัดจนเต็มรถอัดจนเต็มในแคปในนั่นน่ะปิดไว้ย่านพากันย่านก็เลยพากันอยู่อัดกันอยู่ในรถคันนั้นล่ะ
อืม อืม
มันก็เลยซื้อเลขรถไว้นำสองสองห้าเก้า
ครับผม
อืม
แต่ว่ามันก็ซื้อทั้งสองสองเก้ากับห้าเก้า
อืม
ค่ะสองเก้ากับห้าเก้านี่ก็ซื้อไว้เพราะว่าสองเก้าปู่บอกว่าแม่ครูฝันได้หกสอง
เออ
ให้ไปกลับเป็นสองเก้าเอาคือว่าจังซั่นปู่
<laughs>
หากฝันได้หกสองก็สิกลับเป็นสองเก้าอะนะนั่นล่ะว่าก็เลย
เนาะ ที่กลับตัวนั้นจั่งซี้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะให้ไปกลับเก้าสองหรือสองเก้านี่แหละแล้วว่าเนาะนั่นล่ะ
อา โอ้
ค่ะเพื่อมีรางวัล
เนาะ
อืม
ทุกใบที่ปู่เว้ามีรางวัลอีหลีค่ะ
ครับเนาะ
เอฟซี
อืม
มันก็ถูกเนาะ
แม่น
ครับผม
นั่นล่ะกับนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
พิจารณาลองเบิ่ง
รางวัลที่หนึ่งศูนย์อยู่ท้าย
ศูนย์ศูนย์อยู่ท้าย
ครับคือไทยนะครับเนาะ
อยู่ท้ายเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เก้าสี่ศูนย์ครับ
เด้อ
เก้าสี่ศูนย์บ่แน่อาจมาเลขท้ายสามตัวก็ได้เนาะ
งามๆ ครับผม
ครับผม
ครับ
ค่ะหรือรางวัลที่สี่ก็ได้
ครับเอาแคปหน้าจอไว้
ค่ะ
อ่ามี
เลยครับเด้อ
มีโอกาสออก
แม่นค่ะแต่ขนาดเพิ่นท้วงเนาะเพิ่นท้วงก็ยังมา
ทุกรางวัลเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ทั้งสามตัว
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
หาหยิบไว้จับไว้เด้อพี่
ครับ
ผู้ใดมักชอบนำ
น้องเด้อ
ครับ
เจวัน
ปู่ว่ามหาเฮงเอาไปหมดแล้วเด้อค่ะเลขตัวนี้
อ่า
อีกตัวหนึงน่ะ
อื
ก็ยังเหลือมาอยู่บ่ครับ
ม
เก้าหาเมื่อคืนนี่ปู่บอกว่า
นี่
อืม
ลงไปหาเอาไปเก้าหาซั่น
เด้อ
โอ้ยมหาเฮงเอาไปหมดนี่จากแล้วเก้าหาหาเก้า
<laughs>
เออ
โอ้ ก็ซื้อนำกันล่ะครับผมกับแม่ครูเก้าห้าก็ดาย
แม่นบ่ค่ะ
<laughs> ก็แบ่งกันรวยคือกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ
<laughs> ครับเออ
บัดนี้ที่ได้ถามปู่หันบ่แม่นนี่ก็บ่ไหวแล้วปู่
อา
ครับ
เออ
อันงวดต้องหันสิยืนยัดหมอนนอนอยู่กัน
ครับ
อืมเอา
<laughs> หันงวดนี้เนาะค่ะเท่านี้เนาะ
เอานะ
โอเค
จ้าฝาก
จ้ะ
ครับ
ไว้ค่ะ
ครับผม
ตามนี้ค่ะ
ผู้ใดมักชอบนำเจวันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะก็ตามเนาะค่ะเนาะ
ครับก็ตามนะครับเนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแนวทางจากเจวันหลายๆค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สับสำหรับแนวทางของเกวันนะครับอยู่หน้าหอปูนะครับเนาะพี่มหาเฮงเพิ่นก็สงสัยว่าเลขสี่เก้า สี่เก้า สี่เก้าเจ็ดนี่มาแต่ไสสี่เจ็ดเก้านี่ครับ ครับเกวันเพิ่นก็มาเว้าให้ฟังครับว่าเป็นเลขตัวนี้มันมาจากทางใดที่ไปที่มาครับก็เป็นเงินที่เกเกียบเพิ่นเนาะครับเนาะเกเกียบเพิ่นเอาเงินเฮ็ดเงินขันเงินถวายปู่วันนี้ก็ปู่ได้ดึงเงินใบพันคือใบพันขึ้นมาครับมันก็มีเลขท้ายเจ็ดเก้านะครับที่ไปที่มาครับครับปู่ว่ามันมีรางวัลเนาะครับเนาะก็นี่คือไปที่ไปที่มาของเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอ่าครับแล้วก็ติดตามด้วยนะครับเนาะเก้าสี่ศูนย์ครับเก้าสี่ศูนย์ศูนย์อยู่ท้ายคือเป็นรางวัลใหญ่นะครับนะโปรดติดตามรับฟังรับชมให้ทางช่องเป็นแค่แนวทางครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิบเราด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ